อ่ะแนะนำตัวสิ อันนี้ใคร ทองเค ทองเคเป็น American Shorthair ใช่ไหม ฮะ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  อ่ะต่อไป ตัวนี้ไม่ค่อยจะคุยกับใครเท่าไหร่ อารมณ์ไม่ดีตลอดเวลา นะฮะ ชื่ออะไรเรา พูดก็ไม่คุยด้วย นี่ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก โตแล้วตัวเล็ก ใครกันบ้างล่ะนั่นเอ้า โอ้โหไอโยง หมูหมี หมูหมี เนื้อทองเนื้อทองอยู่ไหนวะเนื้อทองอยู่ไหนนี่เนื้อทองอยู่นี่นี่ ยัวเยียไปหมด อ๋อ อ้าวอยากออกกล้องมั่งเอา ไอโยง โอ้ย โอ้ยเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเนี่ยหมูตู้มานี่ดิ หมูตู้มาออกกล้องหน่อยดิตู้ ตู้มา ตู้บอกขี้เกียจมาตรงนี้คนเยอะ ยูโรยูโร ยูโรมานี่โอ้โหเรียกไม่มาเลยมึงไปไหนเนี่ย ยูโร ยูโรยูโร ยูโรมานี่เลยยูโรมานี่ ยูโรมานี่ ยูโร เนี่ยฮะ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น